สวัสดีครับ
สอง เออ แล้วจ้า นี่คืนที่สองแล้ว ให้หายให้ดีเด้อ น้องนันเอ้ย ยายบ่ทันได้ไปหาทำมาหากินอยู่ จะมาเฝ้าอยู่แต่หลานเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นแหละ หลานดีขึ้นพุ้นแหละ จั่งยายจะได้ไปหากินหาอยากเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คน เป็นหยังเจ็บท้องนะ ไผให้นอนละลูก 2 ทุ่ม คืนที่สองของยายเลยจ้านี่ หายเร็วๆ เด้อลูกชายเอ้ย จะได้ไปเฮือน บัดนี้ นอนให้มีกำลัง วังซา 2 ทุ่มแล้ว นอน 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 แม่สิรีวิว มันปิดให้นอนแล้ว ตี 5 แล้ว นอนบ่ทันตื่นอยู่ ยามเช้าแล้ว ตี 5 ใกล้จะถึง 6 โมงแล้ว ยังอยู่ 2 นาที 6 โมง คืนที่สอง ไอ้มื้อนี้ก็รอเบิ่งผลตรวจ รอเบิ่งสิได้ออกบ่จ้านี่ เซาไข้ล่ะ พี่น้องเอ้ย พอเซาไข้นี่ ทอเป่ายายจะได้ไป อันนี้ มีแฮงใจเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ มาวัดไข้แล้วเด้อจ้า วัดไข้ แต่เช้ามาวัดไข้แล้ว วัดไข้ไปแล้ว เพิ่นว่ามีไข้บ่ลูก ฮะ เพิ่นว่ามีไข้บ่
บ่มีครับ
บ่มีครับ นอนต่อ นอนแล้วมันมีแฮง ข้าวก็กินได้ล่ะพี่น้อง ให้ได้ออกให้เด้อพี่น้อง อันนี้ ให้ได้ออกนี่ ยายนอนก็บ่หลับสองคืน 9 โมงแล้ว หมอบ่ทันมาตรวจอยู่พี่น้อง รอถามหมอตรวจอยู่ สิได้ออกบ่ มีแต่นางพยาบาลมาถ้ารับหมออยู่ 9 โมงแล้ว 9 โมงพอดี นอนถ่าหมออยู่พี่น้องเอ้ย 11 โมง 11 โมงกว่าแล้ว หมอบ่ทันมาอยู่ บ่ทันมาตรวจอยู่ สิได้ออกบ่น้อพี่น้อง นี่ นอนหลับ อาจจะรีวิวไปเรื่อยๆ จะเข้ามาแล้วพี่น้อง หน้ากาก ใส่หน้ากาก คุณหมอว่า หมอจะเข้ามาแล้วเที่ยง จ้า หมอตรวจไปแล้ว ได้ออกเด้อจ้าเด้อ เพิ่นว่า ผลเลือดก็ไวรัสทั่วๆ ไป เพิ่นว่า เพิ่นให้ออกแล้วเด้อจ้า กินข้าวได้หยังได้ คันแม่นมันอันนี้ขึ้นมา เป็นผื่นเป็นหยัง เพิ่นให้หลบคืนมาอีก กินหยังบ่ได้เด้อจ้าเด้อ นี่ ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว รอถ่าเอกสารเด้อจ้าเด้อ รอถ่ารับยา จั่งสิได้ลงไป เพิ่นให้ออกแล้ว ไปพักฟื้นอยู่เฮือน หายดีแล้ว พู้น <laughs> ไป ลงไปกลับบ้าน นี่กลับบ้านล่ะ <laughs> นี่ไป กลับบ้านเลยเด้อจ้า กลับพร้อมกันเลยกับหลานน้อย อยู่บ้านน้ำเขียว <laughs> ก็สิไปขี่รถตู้ไปถ่ายาก่อน ถ่ารับยาเด้อจ้า สิไปขี่รถตู้เด้อจ้าเด้อ นี่ ขี่รถตู้กลับบ้าน ไปขี่อยู่เด้อ ข้ามไปเด้อจ้าเด้อ นี่ ไป มาแล้วว่ะ รถตู้มาแล้วเด้อจ้า ไป ลงจากรถตู้แล้วก็มีคนมารับเด้อจ้าเด้อ สวัสดีครับ สองมือวะ เออ มาฮอดเฮือนล่ะ ครับ เออ มานิ้ว นิ้ว นิ้วลูกครับ เร็ว หลานนี่แหละ มา มา ครับ ครับ มาทางพี้ลูก ครับ มาทางพี้ ครับ เออ ครับจ้ะ ครับ ครับ ครับ
โน่ก่อน
มาฮอดเฮือนแล้ว ยายกะรีวิวสั้นๆ ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้า รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า บ๊ายบายเร็วๆ บ๊ายบายเร็ว จุ๊บจุ๊บสิล่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ น้อง เร็วเร็วเร็ว เออ นั่น ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เร็ว ยิ้มหน่อย เออ หลาน
โน่ โน่ เบิ่งโน่ โน่ เบิ่ง
โน่ โน่ ให้เบิ่งโน่ เบิ่งลูก โน่ โน่ ว่าจะได๋ เอ้ย พุ้นน่ะ